ตอนนี้นะฮะเราก็สอบเสร็จกันที่ไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
คุณเล่ว่าไงครับ
ก็สนุกดีนะฮะ
แหมข้อสอบง่ายไหมครับวันนี้วันสุดท้าย
ไม่ง่ายไม่ยากเกินไป
กำลังพอดี
ตอนนี้มีคู่รักอยู่ตรงนู้นนะฮะแต่มันหันกล้องไปข้างหลังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็จะเดินไปส่งงานนะฮะ
กู present ไม่ทันแน่เลยว่ะ
present
ไม่บ่ายแน่เลย
เอ้า ก็ว่า
ตอนที่เขาอยู่เหรอ
ก็ต้องอยู่ present นะดิ เนี่ยสองคนนี้ยังไม่
ไม่อยู่หรอก
present นะฮะ
กูไม่อยาก present เลยเนี่ย
วันนี้จะมา spoil เพื่อนนะครับว่าก็อดซิลล่าหรือคองชนะนะทุกคน
ไม่น่าทันตัว กูก็บอกว่า present ได้ถึงตอนไหน ไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวเพื่อน
แต่กูเขาไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่ต้องบิ๊กซีก่อนแล้วกลับมาหากูก่อน
เนี่ยเจ้าของกล้องนะครับไม่ได้ถ่ายเลย
เล่นเกมลอง เล่นฆ่าเวลา ทีนี้กูไม่ทำอะไร
โอ้แดดโคตรร้อน
ใช้รูรับแสงก็ตอนนี้แหละ
โอ้แดดโคตรร้อน
กล้องหลัง
เออแล้วกลับมา เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ชิวๆ
ที่ผ่านแล้วถ้าเรากลับมานี่คืออะไร
กล้องมันนิ่งมาก
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไปกี่โมงแล้วมึงดูเวลาดิเหี้ยนั่งรอจนเบื่อแน่เลย
ตอนนี้เพื่อนบ่นนะฮะเรื่องมหาวิทยาลัย
ไอ้เหี้ยไม่ได้แต่งเพลง
โปรโมทเพลงหน่อยโปรโมทเพลงหน่อย
โปรโมทเพื่อนหน่อย
เออโปรโมทเพื่อนโปรโมทไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนส่งงานกัน ถ่ายเป็นกล้องหลังแทนนะครับตอนนี้
พาพาไป พาไปดูสวนหน่อย
พาไปดูสวนลุมนะฮะนี่ดีวีฮะ นี่ตอนนี้มีคนมาที่ตลายตลายทุกคน ตอนนี้ทดสอบกล้องนะครับทุกคนว่านิ่งหรือเปล่าโอ้โหนี่คือสนามมาโรงเรียนเรา
มันเห็น
เห็นเห็น
หรือว่ากล้องดำปึ๊บ
คุณพีเล่าบรรยายนะครับดูดูเขาเก๊กโอ้โห เฮ้ยอยากโยนขวดว่ะ โยนไหม
ไม่มีขวด
โอ้ แถวนี้น่าจะมี
กูให้ยืมป่ะ
นี่นะตอนนี้คุณเล่แล้ว เยเคโคตรหล่อ แล้วเอล่ะครับ
ไม่รู้มัน
เฮ้ยหน้าชัดหลังเบอร์ว่ะ เห็น
ซูมทำเหี้ยอะไรวะซูมจมูก
ซูมฟัน
คุณเอส่งงานอะไรครับ
มืดมั้ง
ป้าป้าวันนี้เราจะไปทัวร์ ไปทัวร์โรงเรียนหรือไม่รู้ว่ากลับบ้านนะฮะ
ยีทำไมมึงไม่ถ่ายกล้องมึงตัวอะไรวะที่ไม่ทัน
กล้องมึงอ่ะดีแล้ว
ใช้กล้องกูสมัน
เขาหมดแล้วเนี่ยเขาว่าง
ยังยังไม่เก่าอ่ะใช่ไหมเพราะว่า
กูกัน
เฮ้ยเอากล้องมาดูดิ
ทุกคนมี นน